สวัสดีครับ ผมนายกิตินันท์หายชุมรหัสนักศึกษา 56120005 ครับ
ผมนาย Kittipon Kankhuntod รหัสนักศึกษา 56120006 ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาต่อระบบ pneumatic แบบ Cotinuous นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ฮะ power supply 24 โวลต์ สวิตช์แล้วก็รีเลย์1ชุดนะครับ แล้วก็ limit switch 2ตัวนะครับผมแล้วก็กระบอกสูบ 2 ทาง 1 ตัว แล้วก็ solenoid valve 5/2 1ตัวครับผม เราไปดูวิธีการต่อเลยดีกว่า
ต่อไปครับก็จะเป็นวิธีการดำเนินการของระบบนี้นะครับ โดยขั้นแรก ไฟ 24 โวลต์จะเข้าสวิตช์แบบ normal open จากนั้นไฟก็จะมาเข้าสวิตช์แบบ normal close ไฟที่ออกจากสวิตช์ normal close ก็จะมาที่รีเลย์ตัวที่ 1 รีเลย์ตัวที่ 1 จะสั่งการให้ ไฟออกจากพอร์ต 4 มายัง ตัว สวิตช์แบบ normal close นะครับ ซึ่งจะทำให้การทำงานนั้นเป็นการกดค้างนะครับ จากนั้นพอเรากด ปุ่มสวิตช์หนึ่งก็จะหยุดทำงานนะครับขั้นถัดไปก็จะมาเช็คว่าลูกสูบ อยู่ในตำแหน่งที่หดสุดหรือยัง ก็คือ ถ้าเกิดลูกสูบหดสุด ตัวไฟจากพอร์ต 1 ก็จะมาออกพอร์ต 4 ไฟออกจากตัว limit switch ก็จะมาเข้ารีเลย์ตัวที่ 1 รีเลย์ตัวที่ 1 ก็จะสั่งการให้ solenoid valve แบบ5/2 นะครับ ให้กระบอกสูบเคลื่อนออกนะครับ พอกระบอกสูบเคลื่อนออกเสร็จ ก็จะมาโดน limit switch ไฟฟ้าตัวที่ 2 limit switch ไฟฟ้าตัวที่ 2 ก็จะมาเข้ารีเลย์ตัวที่ 2 จากนั้นไฟจากรีเลย์ตัวที่ 2 ก็จะมาสั่งการให้ ตัว solenoid valve แบบ5/2 นะครับ สั่งการให้กระบอกสูบหดกลับเข้าที่เดิมครับ ชมตัวอย่างครับ กลุ่มผมก็ขอจบการรายงานเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ